นานแสนนานนับร้อยปีผ่านมาแล้วตั้งแต่สมัยที่ป่าบนยอดภูกระดึงยังไม่เคยมีใครปีนขึ้นไปพบเห็นและยังไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ป่าสงวนอุทยานแห่งชาติดังนั้นผู้คนบางคนในหมู่บ้านตามเชิงภูจึงมักจะล่าสัตว์มากินกันเสมอๆเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านทั่วไปแต่คนเหล่านั้นจะล่าเฉพาะในแดนป่าด้านล่างใกล้ๆหมู่บ้านไม่เคยมีใครกล้าขึ้นไปไล่ล่าบนยอดภูซึ่งเป็นป่าสูงสุดด้วยมีคำเล่าลือสืบต่อกันมาแต่โบราณแล้วว่าป่าบนยอดภูเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาและชาวลับแลบังบดอาศัยอยู่ ซึ่งคำเล่าลือนี้มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงนั่นคือทุกวันโกนวันพระจะมีเสียงระฆังหรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากระดึงดังก้องกังวานแว่วมาให้ได้ยินเสมอในตอนย่ำค่ำกลางคืนและรุ่งเช้า คนแก่คนเฒ่าพอได้ยินเสียงนั้นก็จะพูดบอกสอนลูกหลานว่า ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ยเสียงกระดึงที่กังวานดังแว่วมานั่นเป็นเสียงกระดึงเมืองลับแลบางบทบนยอดภูพวกเขาตีถวายเป็นพุทธบูชา ลูกหลานหญิงชายซึ่งเกิดใหม่ยังเป็นเด็กก็จะเอียงหูฟังเสียงกระดึงลึกลับด้วยความพิศวงอัศจรรย์ใจณหมู่บ้านเชิงภูแห่งนั้นมีพรานไพรใจกล้าสองคนชื่อพรานแปกับพรานหมอน อยู่มาวันหนึ่งพรานแปบังเกิดความคิดว่าตัวเองนั้นเที่ยวล่าสัตว์อยู่ในป่าแถวแถวเชิงภูมานานนับสิบปีแล้ว ยังไม่เคยขึ้นไปล่าบนยอดภูนั่นเลย อยากรู้เหลือเกินว่าป่าบนยอดภูนั่นจะเป็นอย่างไร ด้วยความอยากรู้และอยากพิสูจน์พรานแปผู้กล้าหาญจึงไปชักชวนพรานหมอนซึ่งคุ้นเคยกันโดยพูดว่า นี่เจ้าหมอนข้าอยากขึ้นไปล่าสัตว์บนยอดภูนั่นเหลือเกินอยากรู้นักว่าข้างบนมันจะเป็นยังไง นั่นน่ะสิพี่แปฉันก็เคยคิดเหมือนกันแต่ไม่กล้าพ่อแม่ของฉันเคยเล่าว่าข้างบนนั่นมีผีป่ามีชาวลับแลบังบดอาศัยอยู่นะ พรานหมอนซึ่งอ่อนอาวุโสกว่าเอ่ยตอบ ได้แต่คิดได้แต่สงสัยก็เลยไม่รู้กันสักทีเราไปดูกันแม่ไปพิสูจน์ให้เห็นกับตากัน พรานแปรพูดพลางขยันขยอจนในที่สุดพรานหมอนก็คล้อยตามตกลงใจเดินทางไปด้วยกัน คนทั้งสองสะพายย่ามใบใหญ่ใส่เสบียงเครื่องยางชีพมีดสั้นใส่ปลอกห้อยเอวปืนแก๊ปกระบอกยาวสะพายบ่าออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ปีนภูบุกป่าฝ่าดงสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป จากป่าเชิงเขาซึ่งเป็นป่าเต็งรังมีไม้จำพวกไม้เต็งไม้รังไม้แดงขึ้นอยู่มากครั้นพอผ่านไปสภาพป่าโปร่งก็ค่อยๆกลายเป็นป่าดงดิบรกทึบมากขึ้นตามลำดับไม้ยืนต้นมากมายหลายชนิดขึ้นหนาแน่นชูยอดสูงเสียดฟ้าต้นตะเคียนต้นเขี้ยมมะค่าโมงยางแดงตะแบกใหญ่ ตามคาคบมีกล้วยไม้นานาพันธุ์เกาะห้อยย้อยชูช่อทรงกลิ่นหอมรวยริน พรานทั้งสองหอบเหนื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยใจเต้นระรัวบรรยากาศโดยทั่วระงมไปด้วยเสียงร้องของสรรพสัตว์ นกโพระดกร้องโหกปกโหกปก นกหัวขวานเอาปากเจาะเคาะเปลือกไม้หากินหนอนแมลงดังระรัว นกเงือกกาหังบินพุ่งผ่านกระพือปีกดังพึบพับพึบพับนกตั้งล้อก็ร้องคร่ำครวญเซ็งแซ่ระงมไพร บนยอดไม้สูงซึ่งแผ่กิ่งก้านบังและเห็นฝูงลิงฝูงค่างพญากระรอกดำปีนป่ายหากินลูกไม้อยู่โดยทั่ว ส่วนตามทางอันรกเรื้อบนพื้นดินนั้น ก็เต็มไปด้วยโขดหินสูงใหญ่ระเกะระกะแต่ละก้อนโตเท่าบ้านเท่าเรือนพรานทั้งสองพากันเดินแทรกและปีนป่ายข้ามไปเก้งกวางหมูป่าวิ่งกระโจนพรวดพรวดผ่านไปในระยะใกล้ๆเห็นอยู่เสมอเสมอยิ่งสูงยิ่งลึกเข้าไปก็ได้เห็นสรรพสัตว์มีชุกชุมมากขึ้นพรานทั้งสองต่างตื่นตาตื่นใจยิ่งนักเขาอุทานพูดบอกกันและกันอยู่ตลอดทางว่า โอ้โห พวกเรามัวแต่หลงโง่งมอยู่แต่ในป่าข้างล่างที่ป่าลึกข้างบนนี่ช่างอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน รู้อย่างนี้ขึ้นมาตั้งนานแล้ว นั่นน่ะสิพี่แปนี่ขนาดยังไม่ถึงยอดภูนะหากเป็นยอดภูจะมีมากสักเพียงไหน พรานหมอนตอบรับแล้วมุ่งหน้าสู่ป่าลึกสูงขึ้นตามลำดับ กระทั่งเวลาบ่ายตะวันคล้อยก็บรรลุถึงดินแดนยอดสูงสุดของภูเขาทันทีที่ปีนไต่พ้นหน้าผาขึ้นไปพรานทั้งสองต่างตะลึงแลเพราะได้เห็นทัศนียภาพอันงดงามสุดพรรณนา โอ้บนยอดแห่งภูกระดึงบริเวณเบื้องหน้าของเขาไม่ได้เป็นป่าดงดิบรกทึบอย่างที่คิดแต่มันเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีกว้างใหญ่สุดสายตา ยอดหญ้าสูงเหล่านั้นกำลังโบกสะบัดล้อลมอยู่ไหวๆนอกจากนั้นในทุ่งหญ้ายังเต็มไปด้วยต้นสนภูเขานับร้อยนับพันต้นยืนตระหง่านเรียงรายอยู่ ยามสายลมพราวพัดมาเสียงใบสนพลิ้วใบดังวูวิวอื้ออึง ตามทุ่งหญ้าใต้ต้นสนมีดอกไม้ป่าหลากสีกุหลาบขาวกุหลาบแดงดอกตาเหินไหวเปราะภูเนียมดงกระดุมเงินกระดุมทองหยาดน้ำค้างชูช่อเบิกบานพราวละลานตา โอ้นี่มันแดนสวรรค์หรือไรนี่ตาของข้าฝาดไปหรือเปล่า พรานแปรอุทานหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเมื่อได้เห็นภาพพิศวงเบื้องหน้า พรานหมอนมีความรู้สึกไม่ต่างกันอุทานว่า สวยสวยจริงทีแรกคิดว่าจะมีแต่ดงดิบรกทึบเสียอีก โน่นดงดิบอยู่ทางเหนือทางตะวันตกโน่นแต่ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าป่าสนกว้างงดงามเป็นบุญตาเหลือเกินที่ได้มาเห็น พูดบอกกันและกันแล้วพากันเดินลัดเลาะขอบหน้าผาไปทางใต้ ได้แลเห็นเก้งกวางกระทิงมากมายหากินกันเป็นหมู่หมู่อยู่ในทุ่งหญ้ากลางป่าสน ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ของเราเราค้นพบขุมทรัพย์แล้วเก้งกวางกระทิงมากมายเหลือเกิน พรานแปรบอกพรานหมอน ประมาณบ่ายสามโมงพรานทั้งสองมาถึงริมหน้าผาซึ่งเป็นพลานหินกว้างเหมาะสมที่จะใช้เป็นที่พักจึงได้พากันตัดกิ่งไม้ต้นไม้เล็กๆมามุงมาบังเพื่อกันหมอกกันน้ำค้างซึ่งจะหยาดหยดลงมายามค่ำคืน เมื่อทำเพิงพักเสร็จแล้วจึงไปหากิ่งสนแห้งๆซึ่งมีอยู่มากมายในบริเวณใกล้เคียงมาเป็นฟืนสำหรับก่อกองไฟ ค่ำวันนั้นพรานแปรยิงกวางตัวหนึ่งในทุ่งหญ้ามาทำอาหารมันมีอยู่ดาดดื่นทั้งหมูเก้งกวางสัตว์เหล่านี้มันไม่กลัวคนเลยคงจะเป็นด้วยไม่เคยมีใครขึ้นมาไล่ล่าพวกมันถึงยอดภูแห่งนี้ ตอนที่ยิงเสียงปืนของพรานแปรดังก้องกังวานพวกหมูเก้งกวางซึ่งสลอนอยู่ในทุ่งหญ้าพากันยืนเบิ่งอย่างประหลาดใจคล้ายจะไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ครู่ต่อมาพอรู้ว่าเป็นเหตุร้ายเพื่อนของมันล้มลงดิ้นตายมันจึงพากันวิ่งหนีเตลิดไปอย่างขวัญหายเสียงปืนของพรานแปรคงจะเป็นเสียงปืนนัดแรกในชีวิตของพวกมันที่เคยได้ยิน พรานทั้งสองต่างกินอาหารมื้อค่ำคือเนื้อกวางอ่อนๆย่างไฟอย่างอร็ดอร่อยออกรสออกชาติขณะที่กินกันไปพรานหมอนพูดขึ้นด้วยความรู้สึกภูมิใจว่า เราสองคนเป็นพรานชุดแรกที่ขึ้นมาถึงยอดภูกระดึงคนอื่นๆในหมู่บ้านยังไม่เคยมีใครกล้าขึ้นมาเลย ใช่แล้วหมอนเอ้ยเราเป็นผู้บุกเบิกเป็นคนค้นพบต่อจากนี้ไปที่นี่คือขุมทรัพย์ของเรา กินอาหารมื้อค่ำอิ่มหนำสำราญกันแล้วท้องฟ้าและบรรยากาศบนยอดภูรอบด้านก็มืดสนิทลง กองฟืนที่ทำด้วยไม้สนแห้งๆถูกจุดก่อขึ้นลุกโพลงสว่างไสว ความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางปีนภูสูงมาทั้งวันและหนังท้องที่ตึงด้วยกินอิ่มกันเต็มที่ทำให้ง่วงเหงาหาวนอนอย่างรวดเร็วพรานแปรพูดบอกขึ้นว่า ผลัดกันนอนนะแกนอนก่อนข้าจะนั่งอยู่ยามให้เราจะประมาทไม่ได้หากข้าง่วงทนไม่ไหวเมื่อไรจะปลุกแกเอง พรานหมอนได้ฟังจึงเอนตัวลงนอนปืนแก๊ปบรรจุกระสุนพร้อมพิงอยู่ข้างเพิงพร้อมจะหยิบคว้ามาใช้ได้ตลอดเวลา แล้วเพียงครู่เดียวเท่านั้นเสียงพรานหมอนก็ก่นครอกครอกเหลือเพียงพรานแปที่นั่งทางตาอยู่ข้างกองไฟ เวลาผ่านไปผ่านไป อากาศก็ยิ่งทวีความเยือกเย็นเหน็บหนาวทั่วแดนทุ่งหญ้าป่าสนสงบสงัด บนฟ้าสูงมีหมู่ดาวพราวพร่างส่องแสงระยิบระยับดาวแต่ละดวงลอยต่ำคล้ายจะเอื้อมหยิบถึงเป็นภาพที่งดงามน่าอัศจรรย์เสียงรีดริ่งเรไรในทุ่งหญ้าขยับปีกขับขานบรรเลงเพลงเก้งกวางร้องเอิบเอิบเรียกหากันดังแว่วมา ขณะนั้นพรานแปซึ่งนั่งอยู่ก็พลันมีอาการโงกง่วงสุดที่จะทานทนแม้พยายามจะเบิกตาจ้องดูเปลวไฟให้ตาแจ้งแต่ก็ทำไม่ได้ ดวงตามันรีลงรีลงแสงไฟก็ลางเลือนลงลางเลือนลง หูได้ยินเสียงคล้ายนกเขากู่ร้องดังแว่วมา กู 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 สองสามหนเท่านั้น พลันความรู้สึกทั้งมวลของเขาก็วูบหลับไป กลายเป็นโลกแห่งความฝันพรานแปฝันไปว่า ทั่วทุ่งหญ้าใต้ป่าสนอันสงบสงัดยะเยือกเย็นที่เขานอนกันอยู่นั้นมีเสียงคำรามดังโฮกหึมโฮกหึมแว่วมา เขาและพรานหมอนผวาลุกขึ้นนั่งเสียงกระหึ่มของเจ้าป่าทำให้ต่างคนต่างคว้าปืนมาเตรียมพร้อมระวังภัย พี่แปเสียงเสืออะไรมันมันดังอย่างนั้น พรานหมอนกระซิบใจหายวูบขนลุกซู่ นั่นน่ะสิเสียงดังคล้ายฟ้าคำราม พรานแปฉงนต่อเสียงของเจ้าป่าที่ดังกระหึ่มอยู่รอบด้านเสียงของเจ้าป่านั้นมีพลังมากสะกดให้พรานทั้งสองบังเกิดอาการสะทกสะท้านหวั่นไหวอย่างสุดระงับแล้วในฉับพลันก็ต้องสะดุ้งโหยงเพราะได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไม่เคยคาดคิดคาดฝันมาก่อนเลยในชีวิตภาพที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้านั่นเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ลายพร้อยตัวโตขนาดเท่าวัวเทียมเกวียนดวงตาทั้งคู่ของมันโตเท่ากับกำปั้นลุกวาววาวเป็นสีเขียวปัดปากกว้างอ้าแสยะเห็นเขี้ยวคมสุดสยองใจ มัน มันกำลังย่างใกล้เข้ามาแต่ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือบนหลังเสือใหญ่นั่นมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งดูแวบเดียวก็รู้ว่าไม่ใช่คนนั่งทำหน้าบึ้งถลึงตาอยู่ พรานแปกับพรานหมอนได้สติก็ลุกพรวดยกปืนเตรียมประทับยิงป้องกันตัว หยุดนะเจ้าพรานเจ้าโอหังพวกแกหาเรื่องตายบังอาจบุกรุกขึ้นมาไล่ล่ายิงสัตว์ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เสียงตวาดอย่างทรงอำนาจของภูตผีบนหลังเสือทำให้พรานทั้งสองตะลึงยกปืนค้างราวกับถูกสะกด แล้วอึดใจปืนก็หล่นร่วงลงจากมือช่างน่าประหลาดยิ่งนักพอปืนหล่นลงพื้นก็หักสะบั้นกระบอกกระเด็นไปทางด้ามกระเด็นไปทางแล้วต่อจากนั้นภูตผีบนหลังเสือก็โยนเชือกยาวในมือปลิวหวือเข้าใส่พอถึงตัวมันก็กระวัดพันมัดร่างของคนทั้งสองไว้แน่นทั้งพรานแปรพรานหมอนตกใจแทบสิ้นสติพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพันธนาการแต่ก็ไม่หลุดพากันร้องโอดโอยด้วยความกลัวสุดชีวิต ไปไปกับข้าโชคชะตาชีวิตของแกสุดแล้วแต่นายของข้าจะลงโทษเถอะ ภูตผีบนหลังเสือตนนั้นตวาดก้องแล้วกระชากลากดึงร่างของคนทั้งสองครูดไปตามพื้นหินพื้นดินอย่างรุนแรงไม่ปราณีปราศัยพรานทั้งสองรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างเขาถูกลากตามหลังเสือไปจนถึงสถานที่แห่งหนึ่งเป็นพลานหินกว้างเช่นกัน ภูตผีบนหลังเสือกระโดดลงมากระชากดึงเขาให้ลุกขึ้นนั่งพลางพูดบอกว่า โน่นนายของข้าเจ้าจงกราบกรานขอชีวิตหากยังทำท่าดื้อดึงแข็งขืนเจ้าจะต้องตายอยู่ในป่านี้จะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดเลยกราบลงกราบลงสิ เสียงอันดุดันของเจ้าผีบนหลังเสือทำให้พรานแปรพรานหมอนได้สติเมื่อเงยหน้าขึ้นเขาได้เห็นภาพที่น่าพิศวงมหัศจรรย์บนโขดหินสูงเบื้องหน้ามีร่างของชีปะขาวตนหนึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่ ครั้นมองไปรอบด้านก็ได้เห็นภูตผีจำนวนมากไม่ต่ำกว่าร้อยนั่งทำหน้าตาทะมึงถึงจ้องอยู่ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อพรานแปรกับพรานหมอนกลัวใจแทบขาดรีบพากันประนมมือกราบประหลกประหลกตัวสั่นงันงกชั่วชีวิตที่เกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตป่านนี้ไม่เคยหวาดกลัวสิ่งใดมากมายเท่ากับครั้งนี้เลยเมื่อกราบแล้วเงยหน้าขึ้นแต่ชีปะขาวนายผีบนแท่นหินสูงนั่นก็ตวาดเป็นเสียงห้าวก้องน่าสะพรึงกลัวขึ้นว่า เจ้าพรานเจ้าทั้งสองบังอาจนักขึ้นมาทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของขุนเขาภูกระดึง เจ้ารู้ไหมที่นี่เป็นป่าที่ข้าปกปักรักษามานานนับร้อยร้อยปีแล้วสิงสาราสัตว์วิญญาณไพรเทพยดาชาวลับแลบางบททั้งหลายเคยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแต่เจ้าบังอาจยิ่งนักกล้าบุกขึ้นมาไล่ล่าถึงข้างบนนี่ข้าจะลงโทษพวกเจ้าให้ตายตกไปตามนางกวางป่าตัวนั้น เสียงของตาชีปะขาวลึกลับบนแท่นหินทำให้พรานทั้งสองบังเกิดความสะดุ้งกลัวราวกับเห็นพระกาฬ พรานแปรประนมมือพูดตอบว่า ได้โปรดเถอะไว้ชีวิตด้วยพวกเราทำผิดไปแล้วรู้เท่าไม่ถึงการบัดนี้สำนึกแล้วต่อไปจะไม่ขึ้นมาอีกขอสัญญาขอสาบานได้โปรดเถิดไว้ชีวิตด้วยได้โปรดเมตตา ทั้งพรานแปและพรานหมอนต่างวิงวอนกลัวแทบขาดใจตาย ตาชีปะขาวบนแท่นหินเพ่งมองด้วยสายตาเกรี้ยวโกรธแต่เมื่อเห็นพรานทั้งสองสารภาพอย่างอ่อนน้อมไม่แสดงความโอหังจึงค่อยบรรเทาความโกรธลงแต่ยังคงพูดด้วยเสียงดุดันต่อไปอีกว่า สำนึกตัวเหรอเมื่อกี้พูดว่าจะสาบานแกจะสาบานว่ายังไงลองพูดมาสิ สาบานว่าหากข้าพเจ้าขึ้นมาล่าสัตว์บนยอดภูแห่งนี้อีกขอให้ข้าพเจ้าตายด้วยเขี้ยวงา พรานแปสาบานปนสะอื้นพรานหมอนได้ยินก็สาบานตามเช่นเดียวกัน แต่แต่ตาชีปะขาวนายผีไม่ยินยอมร้องตวาดซ้ำอีกว่า ไม่ได้เจ้าสองคนนี่ตัวร้ายเข็นฆ่าชีวิตสัตว์มามากแล้ว เจ้าจงสาบานใหม่ว่าจะเลิกเป็นพรานล่าสัตว์ในเขตป่าภูกระดึงตลอดชีวิตสาบานสิสาบานใหม่แล้วข้าจะปล่อยเจ้าให้กลับไปหาลูกเมีย ด้วยความที่รักตัวกลัวตายพรานแปไม่อิดออดรีบสาบานใหม่ทันทีว่า ข้าพเจ้าขอสาบานว่าจะเลิกล่าสัตว์ในป่าภูกระดึงตลอดชีวิตหากข้าพเจ้าลืมคำขอให้ข้าพเจ้าตายด้วยเขี้ยวงา ดีมากแล้วเจ้านั่นล่ะจะว่ายังไง ตาชีปะขาวนายผีหันมาถลึงตาวาวาวใส่พรานหมอนพรานหมอนกลัวตายจึงกล่าวสาบานตามพรานแป เมื่อคนทั้งสองสาบานแล้วตาชีปะขาวนายผีมีสีหน้าแววตาลดความดุดันลงพูดขึ้นว่า เอาละ งั้นข้าจะไว้ชีวิตสักคนข้าจะให้โอกาสพรุ่งนี้เช้าจงรีบกลับลงไปแล้วจงไปบอกคนอื่นๆในหมู่บ้านด้วยว่าห้ามใครขึ้นมาล่าสัตว์บนยอดภูบริเวณนี้เด็ดขาดหากใครไม่เชื่อมันผู้นั้นจะต้องจบชีวิตด้วยเขี้ยวงานี่คือคำสั่งประกาศสิทธิ์ของข้าจงจำไว้ ขอบพระคุณขอบพระคุณ พรานแปรพรานหมอนต่างก้มกราบด้วยความยินดีแต่ก็ต้องสะดุ้งอีกเพราะตาชีปะขาวตวาดขึ้นอีกว่า ยังพวกแกอย่าเพิ่งดีใจข้าไว้ชีวิตของพวกแกก็จริงแต่ก่อนจะปล่อยไปจะต้องลงโทษให้เข็ดหลาบปล่อยไปเฉยๆไม่ได้พวกเจ้าจะต้องถูกเฆี่ยนฝากรอยจารึกไว้ให้จดจำตลอดไป พูดแล้วก็หันไปทางเจ้าภูตผีขี่เสือตนนั้นซึ่งยืนคุมอยู่ข้างๆสั่งขึ้นว่า เฆี่ยนมันเฆี่ยนแรงๆบัดดลนั้นเจ้าภูตผีก็ย่างสามขุมถือไม้หวายเข้ามาเหงือง่าแล้วกระหน่ำฟาดลงที่กลางหลังพรานทั้งสองอย่างสุดแรงเกิดจนหน้าขมำคว่ำลง ควับ ควับ เสียงหวายฟาดกระหน่ำซ้ำลงบนแผ่นหลังอีกหลายหนรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแทบขาดใจ โอ้ยโอ้ย พวกเขาหวีดร้องแล้วสติสัมปชัญญะทั้งมวลก็ดับวูบลงเหมือนเปลวเทียนที่ถูกแรงลมพายุพัดเป่าไม่รับรู้สิ่งใดๆอีกเลย กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกจนกระทั่งรุ่งแจ้ง เสียงลมป่าพัดผ่านทุ่งหญ้าใต้ป่าสนดังหวีดหวิวพรานทั้งสองรู้สึกตัวตื่นขึ้นในตอนเช้าด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วสรรพางกาย เมื่อต่างคนต่างพยายามยันตัวลุกขึ้นนั่งก็ได้เห็นเสื้อผ้าที่ตัวเองสวมใส่ขาดกระรุ่งกระริ่ง เนื้อตัวแขนขาถลอกปอกเปิกเป็นริ้วรอยมีเลือดไหลซิบๆโดยเฉพาะที่แผ่นหลังแตกเป็นแผลร้าวระบม แล้วนั่นปืนสองกระบอกหักสะบั้นวางอยู่บนแผ่นหินเหมือนในความฝันทุกประการ คุณพระช่วยพรานทั้งสองอุทานขนลุกด้วยความกลัว มันมันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันพรานแปกับพรานหมอนสมซานลงจากยอดภูกระดึงพาร่างอันสะบักสะบอมกลับสู่หมู่บ้าน เขานอนป่วยหนักละเมอเพ้อพกอยู่หลายวันหลายคืนจึงค่อยๆฝืนไข้ เมื่อหายแล้วกลางแผ่นหลังยังมีร่องรอยแผลเป็นอยู่เป็นรอยไม้เรียวหวายของภูตผีที่เคี่ยนตีฝากรอยจารึกไว้ พรานแปพรานหมอนเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ญาติมิตรและคนในหมู่บ้านฟังชาวบ้านในหมู่บ้านเชิงภูกระดึงรับรู้แล้วก็พากันหวาดกลัวไปทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครกล้าขึ้นไปล่าสัตว์บนยอดภูแห่งนั้นอีกเลย แต่เรื่องราวไม่ได้จบสิ้นลงเพียงแค่นั้นเพราะพอเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ ปีพรานแปเกิดตระบัดสัตย์ลืมคำสัญญาได้ไปชักชวนพรานหมอนเข้าป่าล่าสัตว์อีกหน ไปเถอะหมอนเราไปขัดห้างซุ่มยิงเก้งกวางมากินกันอดอยากมานานแล้ว อ๋อพี่แปข้าเข็ดแล้วข้าไม่เอาด้วยหรอกข้ากลัวข้าไม่กล้าฝืนคำสาบาน พรานหมอนทักท้วงไม่ยอมไปด้วยพรานแปจึงบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ได้ขึ้นไปล่าบนยอดภูสักหน่อยล่าอยู่ในป่าข้างล่างนี่ ไม่ได้นะพี่แปเราสาบานไว้ลืมแล้วเหรอข้าข้าไม่เอาด้วยหรอกข้าไม่อยากตายด้วยเขี้ยวงา เมื่อพรานหมอนไม่ยอมไป พรานแปจึงไปคนเดียวตามลำพัง เขาไปนั่งห้างบนคบไม้ต้นหนึ่ง ครั้งแรกเขายิงกวางได้ ครั้งที่สองก็ยิงได้อีก ไม่เกิดเหตุร้ายใดๆ ทำให้พรานแปย่ามอกย่ามใจกลับเข้าไปเป็นหนที่สาม แต่คราวนี้พรานแปหายไปเลย ไม่ได้กลับคืนสู่หมู่บ้าน ลูกเมียต่างห่วงใยขอร้องให้พรานหมอนออกตามหา พรานหมอนพร้อมด้วยเพื่อนอีกสองคนจึงตามไป และได้พบร่างของพรานแป ถูกช้างใหญ่แทงด้วยงาท้องทะลุ เห็นรอยช้างปรากฏอยู่รอบๆศพอย่างชัดเจน และนับตั้งแต่นั้น คนในหมู่บ้านเชิงภูจึงต่างพากันเรียกบริเวณตรงจุดที่พรานแปถูกช้างแทงตายนั้นว่า พร่านพรานแป พร่านเป็นคำภาษาท้องถิ่นแปลว่าจุดหรือสถานที่ ส่วนพรานหมอนนั้นรักษาคำสัตย์สาบานไว้ได้ เขาเลิกล่าสัตว์ตลอดชีวิต สั่งสอนให้ลูกให้หลานรู้ว่าบนยอดภูเป็นถิ่นศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปล่าสัตว์ไม่ได้ ลูกหลานของพรานหมอนและเพื่อนบ้านต่างก็เชื่อฟัง กาลเวลาต่อมาได้พากันประกอบอาชีพเป็นลูกหาบขนของพานักท่องเที่ยวขึ้นภูกระดึงสืบต่อกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน เรื่องราวความลึกลับบนยอดภูกระดึงยังคงเป็นตำนานที่ศักดิ์สิทธิ์ คนที่บังอาจลักลอบไปล่าสัตว์ในทุ่งหญ้าป่าสน จะต้องจบชีวิตอย่างอเนจอนาถทุกคนด้วยเขี้ยวงา ส่วนใหญ่จะตายด้วยช้างคล้ายๆกับพรานแป ทุกวันนี้ คำว่าพร่านพรานแปก็ยังคงอยู่ระหว่างทางขึ้นเขาภูกระดึง หากใครขึ้นไปก็จะได้พบเห็น นี่คือที่มาของคำว่าพร่านพรานแป เป็นตำนานลึกลับของขุนเขาภูกระดึงที่เล่าขานสืบต่อกัน มา